เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่ไงของดี
เฮ้ยเฮ้ยกิ้งหลบกิ้งหลบกิ้งหลบเดี๋ยวมีบอย
เอาไปเอาไปไม่มาเป็นกู
เออมันมีปืนมีปืนมันมีปืนมันมีปืน
นี่
ทุกคนมันมีปืน
สัตว์ อี
ว้า
โอเคกลับมาแล้วไหนวะกดอะไรวะ
โอ้ยแชทแต่กู
ใช้ทิปแดงใช้ทิปแดง
ว้า
ทีมแดง
ของของ บอลมันไปหา
เริ่ม
พี่
ของ
ตัวมาเริ่ม
พี่พี่พี่
บอ
มาแล้ว
พี่นี่ไปพี่นี่ไป
บอลกูอยากได้แจ็คแพดอ่ะ
เริ่ มกดเริ่มเกม
ว้า
เฮ้ยเหี้ยมีปืนไอสัตว์แม่งมีปืน
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวกดเริ่มเกม
ไอ้บอลมาหาแจ็คแพดหน่อย
มีค้อนทองสองอันมีค้อนทองสองอัน
อยากได้แจ็คแพดบอลบอลขออันนึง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 มันโกงมันโกง
ค้อนทองสองอัน
เฮ้ยกูเจอมา
มันจะเก็บข้ามเอา
ใช้ต้องฆ่ามัน
ของหาย ถ้าของหายนี่
ไอ้บอลค้อนทองค้อนทองกูวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ค้อนหาย
เอาทีมแดงใช่ไหม
เรามีเกิดใหม่เกิดใหม่
ถ้าเราทีมแดง
อีนี่อ่ะ
ฆ่ามันแล้ว
ไอ้แจ็คเอ๊ะมึงรู้จักคอนทอแล้วเหรอ
มึงรู้จักกระดูกปะล่ะรู้จักกระดูกปะล่ะรู้จักกระดูกปะล่ะ
เอ้ย นี่ไง นี่ไงเอ้ยค้อนกูตกค้อนกูตก
อะไรอะไร
นี่ขากู
เนี่ยสมองไง Sea of Thieves ไง
ไอ้เหี้ย
Sea of Thieves ไง Sea of Thieves ไง
ไปตีมันสวยแยก
ไอ้บอม
บอลอยู่ไหนบอลอยู่นู่น
ไอ้บอมขากู
มาดิมาดิ
ไอ้บอมมาก่อนแล้ว
ก็มาดิ
บอมบอม
มาดิ
บอมมาเติมเลือดก่อนบอม
ไอ้ใช่ตีกู
เฮ้ย
บอมมึงไม่ช่วยแล้วบอมมีซีโฟบอม
ไม่เยี่ยแม่งยี่โดน damage เพื่อนด้วยอ่ะ
นี่อะไรวะ
เนี่ย
บอมบอมมึงหนีก่อนบอมมึงหนีก่อน
ว้า
Sea of Thieves อะ Sea of Thieves ไง
เฮ้ย10อ๋อใครถึง10ก่อนชนะเลยไอ้บอมมันไม่ได้การแล้วกูทำไปเสียสองแล้วอ่ะ
หิวก่อนหิวก่อน
บอมมีโล่บอม
แจ็คกดแช่โยนสมาธิ
บอม
ไอ้ตัวเหี้ย
บอมหนีบอมหนี
กูมีแล้วอันนี้ทำอะไรได้เหรอ
ระเบิดเลย
ระเบิดตู้ม
อ๋อขี่ม้าเร็วเหรอ
วิ่งเร็วของมึงวิ่งเร็ว
ขี่
ไอ้เหี้ย
เว้ย
แรงเลย
วิ่งแรง บอมตั้งถือแล้วมันจะวิ่งเร็ว
เฮ้ยไม่มีปืนหรอแบงค์
แล้วกูมีระเบิดไง
พ่อมา นี่ไงตายตาย
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังเหรอ
นี่ไงเก็บเลือดไง
เฮ้ยบอมบอมบอมเจอกูเจอกู
เหี้ย ก็มาดิก็มาดิรู้จักว่ากัปตันอะกัปตันอะกัปตันอะ
เอ้ยอย่า
บอมบอมเท่าเลือด
มีโล่นะไอ้เหี้ยกูมีโล่นะไอ้แชมป์เป็นสเปนตันไป
เลือดหมดเลือด
เอ้ยมันหัวหลุดมันหัวหลุดมันหัวหลุดไอ้แจ๊คหัวหลุด
เฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วไอ้แบ็คเหี้ยเลยกูยังไม่ตายไงก็กูรอดเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห
กูตบหนีกูตบหนีเอ้ามันแรงยังวะ
แรงจริง
เนี่ย The Matrix อะรู้จักว่า
ไอ้ที่โคตรแรง
The Matrix อะ The Matrix อะ
เดี๋ยวไม่ถิกเหรอเดี๋ยวไม่ถิกเห รอ
The Matrix อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไม่ถิกเหรอ
The Matrix อะ
ตายได้หรือยัง
The Matrix อะ
เดี๋ยวไม่ถิกเหรอ ตายได้หรือยังฮะ
The Matrix อะ
หาแล้วคือตาย
นี่ใครเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยอย่า
อ๋อนี่แบงค์เหรออ๋อมันไม่ตายเหรอมันเห็นเป็นตายวะ
ไม่มันต้องแบบ
สอนมาดิมาดิ
ให้หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย The Matrix กูจะปืน
ไอ้ดีเอา
นี่ไงเดี๋ยวไม่ถิกเหรอเอ้ยตายตายตาย
ไอ้บอม
ถิกเหรอ
ปากแต่เสียงเสียงไอ้บอมจะทิ้งมานะมามันวิ่งเร็วมึงเอาไว้ไล่ฟัน
ฮะ เออ
ไอ้บอมเนี่ยเดี๋ยวกูหัวจะ
มึงวิ่งตามกูไม่ทันหรอกกูอ่ะ
บอมไอ้
มีวันฟอ
ที่คนโกงอ่ะ
อะไร
ไอ้บอมบอมดู เสียงมันปิวได้อะ
เฮ้ยปืนกูหายปืนกูหาย
<laughs> กระสุนหมดละสี่
บอมกูช่วยบอมบอม ช่วยบอมกูช่วยกูหลอยหลังไอ้แช็คอยู่
เฮ้ยไม้เป็นบอลทำไม่ได้วะ
เอาเชี่ยไอ้บอมไอ้บอม
มาดิไอ้สัตว์เก่งกันนักเหรอ
เนาะ
บอมบอม
เก่งกันนักเหรอเก่งกันนักเหรอ อึ้งไปไหน ไหนจะช่วยเพื่อนมึง
กูต้อง first aid ก่อน
ช่วยเพื่อน
แจ็คอยู่ไหนกูลงไปแจ็คกูลงไป
กูตีมันอยู่ดิแม่ง เฮ้ยมันหนีมันหนีมันตดมันตดนี่ไงตบเนี่ยตบขาตดเนี่ยกระทืบกระทืบ
ไอ้บอมไอ้บอม
พี่หูแตกพี่หูแตกพี่หูแตก พี่หูแตก
แต่แม่งเสียงมันดันได้เว้ยอาจจะตกได้
ไอ้บอมบี ไอ้บอมนี่ ไอ้เหี้ยอีบีจะตายแล้วอีบีจะตายแล้ว
ไอ้บอมหนีไอ้บอมหนี
หนีอยู่หนีอยู่หนีอยู่
ฆ่ามันแม็ก
กูสแกนควบคุมกูสแกนควบคุม
ไอ้เหี้ยเหี้ย
อ้า
บอมกูสแกนควบคุม
ไอ้ double kill
ตกข้างล่าง
ไอ้แบงค์ double kill ไอ้เหี้ย
ไอ้เจ้าดูกูวิ่งอย่างเร็วอะ
36 ผมไหวผมไหว
เอากด shift วิ่งได้ด้วยเหรอ
ไม่กูใส่หูกระต่ายแล้วกูวิ่งโคตรไวอะ
ไอ้เหี้ยกูสแกนควบคุมไอ้บอมไอ้บอม
ไอ้เหี้ยเอาดิไอ้เหี้ยพวกกูได้เปรียบอ่ะคนได้เปรียบอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งโหดไปบอมบอม
เฮ้ย
ไอ้เจ้าตีกูไม่ได้
ไอ้บอมโหดไป
มันตีกู ไอ้บอลมาตีกูไอ้บอลมาตี
เฮ้ยไปแบ็ค
สมองทำอะไรได้วะเอ้ยไม่ได้เก็บ
นี่ไงมึงเห็นในมือกูปะล่ะ
อ้า
ไม่ตายผมแป
เฮ้ยโหนเชือกปุ๊บเอาเหี้ยโหไม่โดน
บอมแล้วกูไม่ช่วยได้ไงกูไม่ตายของแตกหรอก
เอ้ ยกูตกไอ้เหี้ยชิบหายละ
เดี๋ยวรอซื้อแบงค์เดี๋ยวรอซื้อ
แบงค์
มันวิ่งเร็วเกินอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยมันมีปืนมันมีปืน อุ้ย
นี่เจอแฟดนะ
เนี่ยอุ้ย
นี่ไง
คืออะไรอะ ไม่กูไม่
นี่ไง
แบ็คแบ็คแบ็คเอ็ดเหี้ย
นี่ไง
กูไปแล้วกูไปแล้วกูใส่เกียร์หมาแล้ว ก็คือยิงไม่โดนกูไง one tap ให้โดนดิ นักรบผ่านซิ่ง เฮ้ยโย
บอมโคตรจูบอะบอม
เดี๋ยว เอาวิ่งตก
เฮ้ยยาไอ้บอมไอ้เหี้ย ไอ้
หนีไปไหนตัวแค่นั้นมันจะไปไหน
ไอ้แบงค์ช่วยกูด้วยแบงค์
ไปกูมีมีดโจรสลัดแช็ค
เฮ้ยไอ้ สัตว์
คนเถื่อนกูเป็นคนเถื่อน
เฮ้ยกูจะเก็บของกูเก็บไม่ได้ไอ้บอมยิงแขนกู
ไอ้บอล
บอมเดี๋ยวกูไปช่วยบอมกูขอเติมเลือดก่อน
กูคือ ดูโซโลปะล่ะ
บอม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 กาดไว้บอมกาดไว้
ที่สองหนักกว่าไอ้เหี้ยประเด็นอะ
ไอ้ที่มึงโกง
บอลยิงไม่โดนกูเลยบอลไม่โดนกูเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
หายขาด
อะไรพีกูตบกูกว่าแล้วกูว่ามันต้องวิ่งมาใกล้กูเหี้ย
ไอ้บอล
มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิแบงค์
มึงดูดิมัน ยิงไอ้เหี้ย
เอ้ย อะไร
มันเอ็ดมันนะ
อะไร นี่
อุ้ย
ไอ้บอลไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เนี่ยไอ้สัตว์นี่แช็คไม่หลอน จังหวะถือ
ไม่ได้เลย
มีการเดียนเลบิโอซ่าเนี่ยกู
มาดิมาดิมาดิ
บล็อกได้ไงกูบล็อกกระสุนมึงได้ไงเนี่ยเอาดิมาดิมาดิมาดิเนี่ยมาดิมาดิ
มึงบล็อกได้เหรอฮะหัวหลุดอ่ะฮะหัวหลุดอ่ะ
มาดิเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูบล็อกตัวได้แต่บล็อกหัวไม่ได้
มึงมองเห็นได้ไงวะเนี่ยกูถามก่อนมองเห็นได้ไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่มีลูกตาแล้วกูโดนแฟด
เฮ้ยกูเจอหนาม
เฮ้ยไอ้เหี้ยกระทากันกระสุนได้แบงค์
เหรอ
เออไอ้บ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อมยิงโดนไม่โดนตัวกูเลยเว้ย
บอมลองกูขอโทษเราจะตายอีกไม่ได้บอม
เนี่ย มาดิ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 
หิว
ฟิว
หิว
บอม บอมเราต้องห้ามตาย
หิว
บิกาเดียนลาบิโอซา
มึงทีมบอกตัวเองกับพี่
เนี่ยบิโอซา ลาบิโอซา
มาดิมาดิ
ไอ้บอมกูเจอขวานกูเจอค้อนทอเจอค้อนทอ
มามามา
ทอก็มาดิ
เวทครับเป็นนักเวท
นี่กูบล็อกไอ้เหี้ยบล็อกไม่ได้
นักเวทสู้ปืนเวลานักเวทมันสู้ปืนเวลา
แขนฆ่ากูหลุด
นักเวทมันสู้ปืนเวลานักเวท
ยังไม่ตายไง
เฮ้ย
เอ้ยอ่ะ
อะไรแบงค์
เอ้ย
เออ
เอ้ย
นี่
ช่วยกูด้วย
อ่ากู
นี่
ตกทีม
ไอ้บอมบวกเลยโคตรโกงไอ้บอมบวกโคตรโกงอ่ะ
ตาย ไอ้เช็คแค่คิวเดียวเช็คแค่คิวเดียว
ไอพียื้อไว้พีจะตาย
ไอ้บอมไอ้บอมฟันหมาป่ามาเก็บดิมาเก็บดิอยากจะรู้มันเป็นอะไรมันสีแดงบอมเก็บดิบอมเก็บดิ
แค่คิวเดียว
เก็บไปได้เอาหนึ่ง
บอมเก็บดิ
จะฆ่ามาจะฆ่ามา
นี่ไงเข้าไว้เข้าไว้
เก็บได้แล้วเก็บได้แล้วไงต่อ
กระทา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 เย่
สวย สวย
ไอ้นี่กูไปเก็บอะไรเนี่ยกูอยู่ดีอยู่แล้ว
มันคือฟันอะไรไม่รู้อ่ะมันสีแดงเลยนะ
เออไม่กดใช้อ่ะพี่กดอีกรอบไหม
แตก
ไม่ได้
เอา
นี่เรา
มาละติ่งกระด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 ิ่ง
ไม่แพ้หรอก
หมอมได้แค่ตีนั่นเหรอ
ฮะอะไรนะ
เอาให้กดเริ่มเลยเหรอวะ
นี่แฮกกดเลยนะ
ยัง
สมองไม่ได้แค่ตีแค่นั้นเหรอ
ไปไปนึง
ใช่
ไอ้ที่
ไม่ทำอะไรอื่นได้
ใช่ใช่
กดไปให้ ไอ้นี่มีมัน
<laughs> ยายเต้นมีปะ
แค่5 โอเค5คิวครับจะเปลี่ยนดาบ
แล้วมันฆ่ากันยังไงวะเนี่ยอาวุธอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยโจ
เฮ้ยผิวจังวะ
บอมตีให้มันอะไรบอม
ผิวจังวะ
เช็คมาดิเช็คมาดิ
ไอ้แบงค์
ผิวจังวะ
ไปแล้วไปแล้ว อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันรีบ
เฮียเช็คเช็คไปอิสระเช็คเจอของดีว่ะ
บอมไปไหนอ่ะบอมไปไหนเราต้องไปด้วยกันเว้ย
เก็บหาเก็บของหาเก็บของ
เดี๋ยวกูตามไป
เฮ้ยกูเจอเจ็ตแพ็ค
เช็คกูเจอของดีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยของดี ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอาแบงค์เอาตก
เอ้ยบอมกูเจอบอมกูเจอบอมกูเจอ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แช็คไอ้ตีกูไอ้แช็คกูอุ้ย
นี่ไงไปซ้ายตายอ่ะ
เอามันไม่ตายไม่ตายเรียบร้อย
ตายเองอีเมื่อกี้
เฮ้ยกูเจอกระจายให้มนต์เจอกระทาเวทมนต์
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่ไงของดี
เฮ้ยเฮ้ยกิ้งหลบกิ้งหลบกิ้งหลบเดี๋ยวมีบอย
เอาไม่
เอ้ยมันมีปืนมีปืนมันมีปืนมันมีปืน
มาเป็นตัว นี่
ทุกคนมันมีปืน
สัตว์ อีโดนไปเลย
เหี้ยไม่ตก
ทุกคนมันมีปืนทุกคน
เหี้ยมันไม่ตกเหี้ยมันได้เลือดมันได้เลือดแบงค์ เฮ้ย เฮ้ยอย่าหยิบไอ้เหี้ยมันหยิบระเบิดแบงค์แบงค์หนีแบงค์
เฮ้ยทิ้งกูปากอะไรอ่ะ
ตะปูไอพีมันทิ้งไว้
ใครทิ้ง ตะปูไว้วะ ไอพีทิ้งแล้วกูไม่ออกวะ
ใครยิงกู ใครยิงกูวะใครยิงกูวะ
ไอ้แบงค์มึงเจอสาวน้อยเวทมนต์มั้งเหรอเออ
ไอ้บอม บอม
กูตกไอ้เหี้ย
เยอะบอม
ไอ้พี่ ช่วยด้วยไอ้พี่
ไอ้บอม บอมยังไม่ตายไอ้บอมไอ้บอมมึงจะล่อมาหากูทำไม ไอ้เหี้ยกูกำลังเนียนเลย
สวยแบงค์สวย
มากูได้หิวกูได้หิวกูได้หิว เฮ้ย ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ใส่เมียเลยเจอกันฝั่งนู้นนะ
ไอ้แบงค์มันหายไปไหนวะ
มันโดดไม่ได้
มันหายไปไหนวะมันหายไปไหนวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ได้หิวได้หิว ไอ้แบงค์กูหิวแบงค์ไปแล้ว
เฮ้ยกูเจอค้อนทอแล้วกูกำลังไปเอา
ไอ้เหี้ย
มีสองปืนกูมีสองปืนไง
กู เลย
กูมีสองปืนไงไอ้เหี้ยกูมีสองปืน
ไอ้บอมไอ้บอม กูจะตายไอ้บอมกูตายแล้ว
หิวดิหิวดิหิวดิ
เฮ้ยกูขึ้นไปเอาค้อนทองไงอะ
ไอ้เหี้ยไม่ไล่ยัดกู
กูมีสองปืน
ไอ้แบงค์ขึ้นไงวะเอาอีกูตกไอ้เหี้ย
ขึ้นตรงไหนวะ
เนี่ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เช็คอยู่ไหนอะ
ไอ้กูเจอแบงค์วะเจอ
เนี่ยกูจะโดดขึ้นไปเอาอ่ะอ๋อนี่ไง
มันเริ่มอันตราย
แบงค์มาดิมาดิไอ้นี่ก็มา ตุ้ม
ไหนอะ
อ้าวอ้าว ไอ้ออม
ไอ้ตู้เหรอ
ใครตุ้มอะไรวะไอ้บอมไม่ค้าไม่ได้ไอ้บอม
มันตู้
เออข้างบน
ตู้ช้าไปวะ
ข้างบนคือไงวะต้องมีเช็คหักหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูตายโง่ๆไอ้เหี้ยไม่โดนใครฆ่าตายเลยเนี่ย
เฮ้ย มาดิแบงค์มึงอยู่ไหน
อะไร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 
ไอ้โคตรมันตีนอ่ะไอ้แค่โคตรมันตีนมันกิ้งหลบกระสุนกูอะ
อะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แต่บอมเราต้องร่วมมือกันบอม
Run. เฮ้ย เฮ้ย
แช็คอยู่ไหนแช็คเดี๋ยวมึงตามแช็ค
เฮ้ยกูไปแล้ว กูไปจุด
กูว่าแล้วแช็ค อยู่วะ ไอ้เหี้ยแช็คอยู่วะ
เอ้าทำไม
เฮ้ยชนะว่ะ
ตายแต่
ใครตายวะ
กูล่วงแบบแล้วแบบไม่โดนใครฆ่ามันแพ้เลยวะ
ใช่มันดับคิว ไอ
แค่เอา10เอา10เอา10หน่อยได้มีรางวัล
มันคือแท็กติกพี่ <laughs> แท็กติกอะ
มันปรับได้ให้เอากี่คิววะ
ไอ้เหี้ยแช็คโคตรปั่นเลยแม่งกูยิงลูกไฟแม่งหลบอ่ะแม่งกดตัวอ่อนอ่ะ
อ๋อมันกดได้เนี่ย
เออ
ไม่กดเงี้ย กูยิงลูกกูชาร์จตั้งนาน
<laughs>
Wanna see the light.